ก่อนเลยครับ วันนี้อยู่ใน map Tower Defense ครับ วันนี้ผมก็จะไม่ทำอะไรครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นตัวนะครับ คือตัวสติกเกอร์โดนกันนะครับ ขอไว้ด้วยผมจะติดอ่างหน่อย โอเคครับ เราก็ปล่อยไว้ไป ปล่อยชิวๆครับ เราห้าบ้านเรา สี่ร้อย ก็ขอวางตัวต้นเกมคือ ซอมบี้ทีวีไททันครับ ไททัน ไททันทีแมนแหละ โอเค ตัวสติกเกอร์โดนั้นมันจะเป็นเพราะว่ามันเป็นตัวมันตัวจริงๆนะเป็นตัวนั้นไอไอตัวที่ไอตัวแดงผมเอาไว้วันหลังก่อนละทำอยู่แล้ว แต่จะเอาไว้ลงพรุ่งนี้แหละ วันนี้ผมมารีวิวเฉยเลยโอเค สติกเกอร์โดนั้นมีความสามารถอะไรก็ไม่มีความสามารถอะไรครับ เป็นตัวแบบ epic ธรรมดามาโอ้โหแม่งตัวโคตรใหญ่ โอเค วางเลยครับ แต่ไม่การสตาร์ทนะ โอเค ตอนนี้ผมเอาตัวฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มได้เงินแบบของผลมาครับ โอเค มาครับ damage สี่พัน สี่พันห้าร้อย อายะสี่สิบห้า cooldown หนึ่งวิ สติกเกอร์โดนนั้น มันจะบริการแบบนี้ครับ ยีเตอร์สามอันครับ ที่หนึ่งวิจริงเหรอวะ โอเค ขออัพฟาร์มเงินก่อน มันจะไม่เหมือนออโตบุนนะมันตัวช่วยตัวแรกเลยนี่มันช่วยไม่ได้ โอเค อัพไปแล้วแปดร้อย น้ำมันหกพันอายะห้าสิบ cooldown ศูนย์จุดแปด อืม ก็ใช้ได้ ก็อัพไปครับสองพันห้าร้อย ก็เพิ่มระยะแน่นอนจากระยะห้าสิบห้า น้ำเมจก็หกพัน แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้าครับ มาอัพไปห้าพัน แต่ลดน้ำเมจหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เหลือน้ำเมจสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะหกสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า อืม ก็โคตรโคตรทางน้อยกัน เอาไปเจ็ดพันครับ โอเค แม่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะ น้ำเมจ น้ำเมจ น้ำเมจสองพันสองร้อยห้าสิบ และระยะเจ็ดสิบห้า cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วนตัวว่าโคตรน้อยมา เยเท่าไหร่ สองหมื่น โอ้ น้อย โอเคครับ ตัวเนี้ยน้อยมากครับ พี เอส เนี่ยเป็นตัวที่กากที่สุดแล้ว ถ้าเป็นก็ไอ้นี่มันยังเป็นตัวที่แบบว่า มันตัวที่หนึ่งภาพภาพเนี่ยลูกวางตัว วางต่อกันได้ โอเค ใช้ได้ครับ วางต่อกันได้ แต่มันจะใหญ่หน่อย ก็คือมันจะ สติกเกอร์โดนนั้น เป็นตัวที่เป็นตัว epic ครับ ไม่ต้องวางอะไรมาก พอทางกินช่องเยอะหน่อย เนี่ยดูครับ วางก็ยากด้วยโอ้ยเฮีย แล้วก็เสียคือไม่กันสตาร์ทแล้วก็เสียหนักก็คือไม่มี เอ แอล อี และไม่มีสเปซ แล้วคือข้อเสียจริงๆคือวางตรงไหนไม่ได้เลยครับแม่ง ยากเลยแน่นอนครับ โอเคครับวางไว้ด้วย มันวางยาก โอเคแล้วก็โอ้ ยากโอ้โหอืม โอเคตรงนี้แหละเรียบร้อย เอาไปเลยน้ำเมจสองพันโอ้โหน้อย ผมเอามาเล่นเล่นนะแต่ถ้าเป็นแมปอื่นยังบ้านแตกครับ เอเล่นรู้ว่ามันจะไปกี่เวลครับคือผมจะเล่นแบบฟ้าเนี่ยใช้เงิน โอเคครับถ้าวางหนึ่งพันอัพแปดร้อยจะได้หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันแปดร้อยบวกสองพันห้าร้อยเป็น สี่พันสามร้อย สี่พันสามเอ้ยสี่พันสามร้อยบวก ห้าพัน ห้าเอ้ยห้าพันห้าร้อยบวกเป็น เก้าหมื่นแปดแปด เก้าพันเก้าพันแปดร้อย และบวกยี่สิบห้าอีกโอ้โหเก้าพันเป็น เป็นหมื่น น่าจะ หมื่นห้าครับโอเค คือค่าอัพแม่งแพงครับ สภาพอายะเจ็ดสิบห้าดูครับ โจมตีแบบเป้าเดียวคือโคตรเสียจริงๆก็คือ ผมเปิดกล่องมาผมไปเล่นอีเวนต์นี้มาอีเวนต์เล่นความยากคือส่วนตัวนะเอาตัวอื่นเล่นดีกว่าครับแม่ง ดูครับถ้ามีหลายตัวมันจะโหดไหมก็โหดโอเคครับผมมาเล่นมาครับ โอเคขอเวลาขอเวลาตัดช่วงได้เป้านะครับตัด ครับปั๊บน้ำเมจ อันนี้ อันนี้กลุ่มบ้านกลุ่มที่มาเฟียนะมาเฟียมาสองเปอร์เซ็นต์น้ำเมจสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้าระยะเก้าสิบก็เอาตัวไททันสว่างเขาเวลามาครับแล้วก็คูลดาวศูนย์จุดศูนย์ แปดเจ็ดเออแปดเออเจ็ดแปดครับ แต่มาฮอกแม่แล้วถ้าบวกรีเจนเป็นก็ เจ็ดห้าแล้วหรือถ้าเราได้ คิงคีแมนอ่ะ มันจะได้ปั๊บค่าสี่พันเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเจ็ดสิบสามนะครับ ส่วนตัวนะเอสน่าจะเกือบ เกือบสองหมื่นห้าแหละ น่าจะ แต่มีข้อเสียหนักก็คือไม่กัดสตาร์ทแล้วคือโจมตีเป้าเดียวเนี่ยดูครับโอ้โห สภาพ โอเคครับก็ผ่านได้แปดสิบสามเลยครับ <laughs> ไม่ถึงร้อยโคตรกากเลยครับ โอเคครับตัวนี้ไม่เหมาะให้ไม่แนะนำให้เล่นนะตัวนี้โคตรกากเลยครับโอเคก็ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับนั่นไปก่อนเลยครับ